สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดคุยหัวข้อหุ้นสุรพลฟู้ดหรือ เอส เอส เอฟ ทำธุรกิจอะไร น่าลงทุนไหม ผลิตภัณฑ์หลักของกลุ่มบริษัทมี สอง ประเภท คือผลิตภัณฑ์กุ้งแปรรูปแช่แข็ง และผลิตภัณฑ์ไก่แช่แข็งและแปรรูป ภาพรวมด้านปริมาณการเพาะเลี้ยงวัตถุดิบกุ้งของประเทศไทยในปี สองห้าหกสอง ปริมาณวัตถุดิบกุ้งยังอยู่ในระดับต่ำมาก ส่งผลให้ต้นทุนราคาวัตถุดิบกุ้งทรงตัวอยู่ในระดับสูงต่อเนื่องนับตั้งแต่การเกิดโรคกุ้งตายด่วนตั้งแต่ปี สองห้าห้าห้า เป็นต้นมา ถึงแม้ว่าในปัจจุบันปัญหาโรคกุ้งตายด่วนได้คลี่คลายไปแล้วก็ตาม ภาคธุรกิจจำเป็นต้องพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้น เพื่อให้ครอบคลุมต้นทุนการผลิต ดังนั้นลักษณะและประเภทสินค้าที่ทำการผลิตเพื่อจำหน่าย จึงต้องปรับเปลี่ยนจากสินค้าที่มีลักษณะการแปรรูปเบื้องต้น เช่นกุ้งแช่แข็งที่ผ่านการทำความสะอาดและตัดแต่งเพียงเล็กน้อย ไปสู่สินค้าที่มีการแปรรูปเพิ่มขึ้น ตลาดส่งออกสินค้ากุ้งสดแช่เย็นแช่แข็ง และกุ้งแปรรูปของประเทศไทยในปี สองห้าหกสอง คือสหรัฐคิดเป็นสัดส่วนร้อยละ สามสิบจุดหนึ่งสาม รองลงมาคือญี่ปุ่น ร้อยละ ยี่สิบหกจุดศูนย์สอง จีน ร้อยละ สิบเจ็ดจุดสองสาม แคนาดา ร้อยละ สี่จุดหนึ่งหก สหภาพยุโรป ร้อยละ สามจุดแปดเก้า ทั้งนี้ตลาดส่งออกผลิตภัณฑ์กุ้งแช่แข็งและแปรรูปของกลุ่มบริษัท คือประเทศญี่ปุ่น นับตั้งแต่การเกิดโรค อี เอ็ม เอส ในวัตถุดิบกุ้งกลุ่มบริษัทได้ปรับตัวและปรับเปลี่ยนรูปแบบการดำเนินธุรกิจ โดยลดสัดส่วนการผลิตและจำหน่ายสินค้าที่ใช้วัตถุดิบกุ้งลดลง ดังนั้นในปัจจุบันภายใต้กลุ่มบริษัทมีเพียงบริษัทสุราษฎร์ซีฟู้ดจำกัด แห่งเดียวที่เป็นฐานการผลิตและจำหน่ายสินค้าประเภทกุ้งแปรรูป ซึ่งบริษัทมีประสบการณ์และความชำนาญในการผลิตสินค้าประเภทนี้ มีฐานลูกค้าที่ยังคงมีความต้องการบริโภค โดยเฉพาะอย่างยิ่งตลาดญี่ปุ่น ประกอบกับจังหวัดสุราษฎร์ธานียังเป็นแหล่งเพาะเลี้ยงวัตถุดิบกุ้ง มากเป็นอันดับหนึ่งของประเทศคิดเป็นสัดส่วนร้อยละ สิบสาม เมื่อเทียบกับปริมาณผลผลิตวัตถุดิบกุ้งของทั้งประเทศ ทั้งนี้บริษัทสุราษฎร์ซีฟู้ดจะเน้นการผลิต สินค้ากุ้งแปรรูปที่มีมูลค่าเพิ่ม มีอัตราการทำกำไรที่เหมาะสมเน้นจุดขายที่มีความแตกต่างจากคู่แข่งในเรื่องคุณภาพและการควบคุมตลอดทั้งห่วงโซ่อุปทานอย่างเข้มงวด ในปี สองห้าหกสอง ประเทศที่มีการส่งออกเนื้อไก่มากที่สุดคือบราซิลคิดเป็นร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า ของการส่งออกเนื้อไก่ทั่วโลก รองลงมาคือสหรัฐ ร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดแปดห้า สหภาพยุโรป สิบสามจุดสองศูนย์ และไทยสัดส่วนร้อยละ เจ็ดจุดห้าหก ตลาดส่งออกหลักของสินค้าไก่แปรรูปคือญี่ปุ่น คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ ห้าสิบสี่จุดแปดสาม รองลงมาคือสหภาพยุโรป ร้อยละ สามสิบสามจุดสี่สาม ตลาดส่งออกหลักสินค้าไก่แปรรูปของกลุ่มบริษัท คือประเทศญี่ปุ่น ซึ่งประเทศญี่ปุ่นเป็นตลาดที่มีการนำเข้าเนื้อไก่มากที่สุดของโลก บริษัทสุรพลฟู้ดก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองห้าสองศูนย์ ปี สองห้าสองสาม ได้เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ ปี สองห้าสามเก้า ได้เปลี่ยนชื่อจากบริษัทสุรพลซีฟู้ดเป็นบริษัทสุรพลฟู้ดเพื่อให้สอดคล้องกับการทำธุรกิจ ในปัจจุบันรายได้หลักคือรายได้จากการขายสินค้าเมื่อแบ่งตามประเภทวัตถุดิบหลักที่ใช้ในการผลิต พบว่ารายได้จากการขายสินค้าไก่แช่แข็งแปรรูปมีสัดส่วนสูงกว่าสินค้ากุ้งแช่แข็งแปรรูป ซึ่งเป็นสินค้าเดิมนับตั้งแต่ก่อตั้งบริษัท เมื่อแบ่งตามลักษณะการอุปโภคบริโภคพบว่ารายได้จากการขายสินค้าประเภท อาหารพร้อมรับประทาน มีสัดส่วนสูงกว่าอาหารพร้อมปรุง ซึ่งเป็นสินค้าเดิมนับตั้งแต่ก่อตั้งบริษัท ผลิตภัณฑ์และกระบวนการผลิตผ่านการรับรองมาตรฐานต่างๆ เช่น จี เอ็ม พี บี อาร์ ซี เอช เอ ซี ซี พี ไอ เอส โอ สองสองศูนย์ศูนย์ศูนย์ ทำให้มั่นใจได้ว่าผลิตภัณฑ์ของกลุ่มบริษัทมีความปลอดภัยและสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ถึงแหล่งที่มา โดยคำนึงถึงความรับผิดชอบต่อสังคม สิ่งแวดล้อม ในภาพรวมของการส่งออกเน้นส่งออกไปยังต่างประเทศมากกว่าในประเทศ โดยแบ่งเป็นสัดส่วนการส่งออกไปยังต่างประเทศ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และในประเทศ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่มีแนวโน้มจะขยายการส่งออกในประเทศรวมถึงภูมิภาคอาเซียนให้มากขึ้นเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน สาม ปี ส่วนบริษัทสุรพลนิชิเลฟู้ดมีการส่งออกไปยังประเทศญี่ปุ่นอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และประเทศอื่นๆในทวีปยุโรป รวมทั้งออสเตรเลีย สามเปอร์เซ็นต์ ความเสี่ยงจากความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยน รายได้หลักของกลุ่มบริษัทมาจากรายได้จากการส่งออกโดยมีสกุลเงินเหรียญสหรัฐ และเยนญี่ปุ่น ในขณะที่ต้นทุนการผลิตของกลุ่มบริษัทส่วนใหญ่ซื้อในประเทศไทยด้วยสกุลเงินบาท ดังนั้นความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยนจึงมีผลกระทบต่อการดำเนินงานอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในปี สองห้าหกสอง ค่าเงินบาทมีความผันผวนโดยแข็งค่าอย่างต่อเนื่อง จึงส่งผลกระทบต่อการดำเนินงานของกลุ่มบริษัท การบริหารความเสี่ยงของกลุ่มบริษัท ได้ติดตามวิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงของอัตราแลกเปลี่ยนอย่างใกล้ชิด ได้ใช้เครื่องมือในการบริหารจัดการ ได้แก่สัญญาซื้อขายเงินตราต่างประเทศล่วงหน้า ในการป้องกันและลดผลกระทบของความเสี่ยง อย่างไรก็ตามกลุ่มบริษัทไม่มีนโยบายการเก็งกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยน โครงสร้างการถือหุ้นของกลุ่มบริษัท สุรพลฟู้ด ก็มีธุรกิจผลิตอาหาร ธุรกิจบริการ ธุรกิจฟาร์มเพาะเลี้ยงกุ้ง รายละเอียดของบริษัทย่อย บริษัทสุราษฎร์ซีฟู้ด ประเภทธุรกิจผลิตและส่งออกอาหารแช่เยือกแข็ง ถือหุ้นอยู่ เก้าสิบสี่จุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ บริษัทสุรพลนิชิเลฟู้ด ประเภทธุรกิจผลิตและจำหน่ายอาหารแช่เยือกแข็ง ถือหุ้นอยู่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บริษัทสุรพลซูพรีมฟู้ด ธุรกิจผลิตและจำหน่ายอาหารแช่เยือกแข็ง ถือหุ้นอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บริษัทโมบายโลจิสติก บริการด้านโลจิสติก ถือหุ้นอยู่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บริษัทสุรพล ไฟเนส ธุรกิจจัดจำหน่ายสินค้าถือหุ้นอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บริษัทสุรพลอควาคัลเจอร์ ธุรกิจฟาร์มเพาะเลี้ยงกุ้ง ถือหุ้นอยู่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บริษัทจันทบุรีมารีนฟาร์ม ธุรกิจฟาร์มเพาะเลี้ยงกุ้ง ถือหุ้นอยู่ เก้าสิบแปดจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บริษัท บี เจ ซี Marine Resources Development ธุรกิจฟาร์มเพาะเลี้ยงกุ้ง ถือหุ้นอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ การจัดหาผลิตภัณฑ์ บริษัทสุรพลฟู้ดก็มีโรงงานอยู่ สี่แห่ง บริษัทสุรพลฟู้ดที่สมุทรปราการ หนึ่งแห่ง บริษัทสุราษฎร์ซีฟู้ด หนึ่งแห่ง บริษัทสุรพลซูพรีมฟู้ด ที่ปราจีนบุรี หนึ่งแห่ง บริษัทสุรพลนิชิเลฟู้ด สองแห่งที่สมุทรปราการและปราจีนบุรี กำลังการผลิต โรงงานเทพารักษ์ บริษัทสุรพลฟู้ด มีกำลังการผลิต สามพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ตัน บริษัทสุรพลซูพรีมฟู้ด สามพันเก้าร้อยหกสิบห้า ตัน บริษัทสุราษฎร์ซีฟู้ด หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ตัน บริษัทสุรพลนิชิเลฟู้ด สองหมื่นสองพันเก้าร้อยสี่ ตัน เอส เอส เอฟ ในปี สองห้าหกสอง ก็มีรายได้รวมอยู่ที่ หกพันสี่สิบสอง ล้านบาท มีกำไรสุทธิ สามร้อยสอง ล้านบาท โครงสร้างรายได้ในปี สองห้าหกสอง ก็มีรายได้จากการขายสินค้า ที่ผลิตเองประเภทอาหารพร้อมรับประทาน จากบริษัท เอส เอส เอฟ ห้าร้อยสี่สิบหก ล้านบาท เอส เอส ห้าร้อยสามสิบเก้า ล้านบาท เอส ยู เอ็น ไอ เอฟ สามพันหกร้อยยี่สิบหก ล้านบาท เอส ยู พี ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาท รายได้จากการขายสินค้าที่ผลิตเองประเภทอาหารพร้อมปรุง ก็มีรายได้จากบริษัท เอส เอส เอฟ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ล้านบาท เอส เอส สี่สิบเก้า ล้านบาท รายได้จากการขายสินค้าที่ซื้อมาเพื่อการจำหน่าย จากบริษัท เอส เอส เอฟ และ เอส โอ เอฟ ไอ เอ็น อี หกร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาท รายได้จากการให้บริการโลจิสติกส์ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ล้านบาท รายได้อื่นๆ ห้า ล้านบาท ครับ ข้อมูลทั่วไปของบริษัทสุรพลฟู้ด ก็มีสินทรัพย์รวมเพิ่มขึ้น หนี้สินรวมเพิ่มขึ้น ส่วนของผู้ถือหุ้นลดลง รายได้รวม เพิ่มขึ้น กำไรสุทธิ เพิ่มขึ้น มี อาร์ โอ เอ เหลืออัตราส่วนผลตอบแทนจากสินทรัพย์รวมเพิ่มขึ้น มี อาร์ โอ อี เหลืออัตราส่วนผลตอบแทนผู้ถือหุ้นเพิ่มขึ้น มี พี อี เหลืออัตราส่วนราคาต่อกำไรอยู่ที่ สี่สิบจุดสองสอง เท่า มี พี บี วี เหลืออัตราส่วนราคาต่อมูลค่าหุ้นทางบัญชีอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์แปด เท่า มีมูลค่าหุ้นทางบัญชีเท่ากับ ห้าจุดเจ็ดสาม บาท อัตราส่วนเงินปันผลปีล่าสุดจ่ายอยู่ที่ สามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ เอส เอส เอฟ ก็จะจ่ายปันผลปีละ หนึ่ง ครั้งนะครับ เอส เอส เอฟ ก็มีพาอยู่ที่ หนึ่ง บาท มีจำนวนผู้ถือหุ้นรายย่อยหรือฟรีโฟลตอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผู้ถือหุ้นใหญ่ บริษัท โพไคโฮลดิ้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นายสิทธิชัย ห้าจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ นายอายุธ ห้าจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ นายธนาทิพย์ สี่จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ นายโชคชัย สามจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ จำนวนหุ้นจดทะเบียนทั้งหมดก็มี สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านหุ้น ราคาต่ำสุด หนึ่ง ปีอยู่ที่ สี่จุดสองศูนย์ บาท สูงสุด หนึ่ง ปีอยู่ที่ แปดจุดสามห้า บาท เอส เอส เอฟ ก็มี Market Cap อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาท เป็นลำดับที่ สามร้อยแปดสิบสี่ ในตลาดหลักทรัพย์ ครับ ก็ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดติดตามช่อง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอบคุณครับ